สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็เดินมาดูทุเรียนนะครับ หลังจากที่ตัดหญ้าให้ ผมตัดหญ้าไปเมื่อวานตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับ หลังจากตัดหญ้าเป็นยังไงบ้าง ก็ตัดลง ไม่ต่ำนะครับ ตัดลงให้ เหลือขึ้นมาสักหน่อยนึงเนาะ เพื่อเป็นการปกคลุมหน้าดินนะครับ เดินดูต้นอื่นด้วยนะครับ แถวล่าง <coughs> เนี่ยเห็นไหมครับ ตัดเมื่อวานตอนเย็น วันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับถอดยอดขึ้นมาใหม่ เป็นหญ้าเหี้ยวหมูเนาะ ถ้าเป็นหญ้าเหี้ยวหมูใหญ่เราก็ถอนนะครับ เพราะว่า รากมันรากมันจะลึกเนาะ แต่ถ้าเป็นหญ้าเหี้ยวหมูน้อยก็ ไม่ถอนนะครับ บางทีถ้าถ้าขยัน ก็จะ ถอนออกบ้างนะครับ ดูกิ้งก่าครับ ขึ้นต้นทุเรียน น่ารักดี มาจากไหน ทำไมมาขึ้นทุเรียนนะ โอ้ ไม่หลบเลย โอ้สู้กล้อง อ่าสู้กล้องด้วย โอ้เอา ขึ้นไปนะครับ อันนี้จันทบุรีเจ็ด การให้น้ำก็ให้ปกตินะครับ ให้ปกติก็คือให้ตามตามความเหมาะสม ตามความชุ่มของดิน ถ้ามีหญ้ามันก็ไม่ ไม่ไม่แห้งเร็วเนาะ มันก็จะรักษา ต้นนี้ผมก็ตัดแต่งกิ่งไป เมื่อคลิปก่อนตัดเป็นรอบที่สองนะครับ เป็นทุเรียนชะนีเนาะ ตอนนี้ก็ใบสดใสดีนะครับตอนเช้าๆตอนนี้ก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับ ก็เก้าโมงกว่าๆแล้วนะครับ เกือบเกือบสี่โมงเช้าแล้ว อันนี้ก็ชะนีเหมือนกันนะครับต้นนี้ ก็ปลูกพร้อมกัน กับต้นที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตัดหญ้า ต้นนี้ก็ เป็นการ drop ยอดไว้นะครับ <laughs> ผมตัดตัดยอดเพราะว่า เพราะว่ามันโตเร็วนะครับต้นนี้มันจะชะลูดเนาะชะลูดผมก็เลยตัดนะครับตัดยอดเอาไว้นานแล้วนะครับ มันก็ ก็อาจจะโตไม่เท่าไม่เท่าต้นที่ผ่านมานะครับ ต้นนี้เนาะ แต่ก็ ต้นใหญ่แล้วนะครับ ต้นใหญ่แล้ว เท่าแขนแล้วนะครับ เท่าแขนนะครับ ตัดหญ้าเสร็จ เมื่อวาน อีกหน่อยก็ขึ้น ขึ้นเร็วมากนะครับ <laughs> ให้ปุ๋ยไปก็แป๊บเดียวเขียวขึ้นมา ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็มาดูคลิปสั้นๆขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ